ใครที่ติดปัญหานะครับการสร้างรายได้จากโฆษณาในสตรีมนะครับ แบบของผมนะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการแก้นะอันนี้คือผมดูมาจากใน TikTok นะครับ ผมก็เลยลองทำแล้วก็เดี๋ยว มาบอกวิธีนะครับ ก็กดเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ดูที่ การแนะนำโปรไฟล์นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ถึงหน้านี้นะครับ เราก็กดการสร้างรายได้นะครับ แล้วก็กดเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็มาดูนะสีเหลืองๆนะครับ เราก็ต้องเข้าไปไล่ลบคลิปที่ละเมิดลิขสิทธิ์ออกให้หมดนะครับ หลังจากที่เราลบคลิปออกหมดแล้วใช่ไหมที่ละเมิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ ออกมาใหม่นะครับ มากดที่การแนะนำโปรไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับเขย่าหน้าจอนะครับ กดที่รายงานปัญหา กดคำว่าแนบ แล้วกดถ่ายภาพหน้าจอ แล้วให้กดไปที่ การสร้างรายได้นะครับ แล้วก็เนื้อหาที่ไม่สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ ถ่ายภาพหน้าจอ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์รายงานปัญหาด้วยนะครับ อันนี้คือผมเอามาจากใน TikTok เลยนะครับเนี่ยการพิมพ์พิมพ์ตามผมก็ได้นะครับ ก็ให้เครดิตคุณนิกกี้บ้านยำนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดส่งนะครับ แล้วก็รอ Facebook เขาแก้ไขให้เรานะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รอนะครับ ผมเคยถามเขาเนี่ยเขาบอกรอประมาณเดือนหนึ่ง แต่ผมเนี่ยไม่ถึงเดือนนะ ตอนนี้นะผมก็ผ่านแล้วนะครับ ก็คือผมส่งไปตั้งแต่22เดือน1นะครับ วันนี้วันที่3กุมภาเนี่ย ก็ได้ผ่านแล้วโฆษณาในสตรีมนะครับ ก็เดี๋ยวรอตรวจสอบนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาตรงนี้ลองไปทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ เป็นแนวทางได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ